สวัสดีครับเบาเหล็กชาวเกษตรยุคใหม่นะครับวันนี้ก็จะพามาเบิ่งสวนทุเรียนใหม่นะครับ สวนทุเรียนใหม่ข้างวัด คำสำราญนะครับ พิกัดกระจุกปากทางบ้านหนองยาวนะครับมองปั๊มมันนะครับ ออกมา อยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ข้างวัด พื้นที่เดิมนะครับน่าจะเป็นสวนยางนะครับเป็นสวนยางเป็นหรือสวนยางออกเป็นแต่ว่างระบบใหม่นะครับ ยกล่องมือคู่นะครับ ทุกต้นก็จะมีสปริงเกอร์คู่นะครับเอาไว้ ให้น้ำนะครับ เป็นซื้อต้นใหญ่มาเลยนะครับต้นละ สองพันห้าร้อย นะครับ ต้น สองพันห้าร้อย ข้างบนก็จะสามร้อยนะครับสามร้อยห้าสิบ แต่ต้นได้เลียกันนะครับ มองกันไปตรงภาพนะครับ ในช่วงนี้เป็นปล่อยน้ำนะครับก็จะมี บอนว่าวนะครับบอนว่าว ทุกคู่นะครับ ไปให้นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับสวยงาม แต่วันนี้ว่าจะมาหาคนปลูกนะครับแต่ว่าคนปลูกกูอยู่นะครับ โอ้คนละสมีไก่นะครับ รัศมีมหอด ตกอยู่ประมาณห้าเมตรนะครับ สี่เมตร นี่ครับ อบตทตอนนี้นะครับเป็นเป็น มันมีน้ำ เป็นคอแตกนะครับต้องจัดการใหม่หลายจุดนะครับแรงดันน้ำก็เลย ไม่ค่อยแห้งนะครับ ท่อน้ำแตกท่อน้ำยางก็ต้องมาจัดการอีกนะครับในโรงเรียนมาเฮ็ด ชมบรรยากาศก่อนนะครับ ลักษณะการปลูกนะครับ นี่ จะปลูก ตอนนี้เพิ่นเอาปูนขาวได้ในต้นไม้นะครับร่องก่อนนะครับร่องก่อนก็จะมี ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับก็ปลูกข้างเลยนะครับ ก็จะเห็นหลังเตาขึ้นน้อยนึงนะครับ เพราะบ่ให้หากเขา จมลงไปพักนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ให้น้ำแล้วนะครับ สวยงามครับสวยงาม การปลูกลักษณะแบบนี้นะครับมันเป็นการยกโคกนะครับยกโคกขึ้น เพราะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นสาบถ้ำนะครับเป็นมีน้ำ ขังนะครับ แล้วเพิ่นก็สิวางระบบ ท่อนะครับท่อทุก ทุกคู่นะครับให้ระบายน้ำลงสานะครับ ให้ไปลงสานะครับ ให้เป็นน้ำทิ้งนะครับตรงไหนจะบ่ให้มันน้ำขังอยู่ตรง ตรงตามร่องนะครับ มันว่าวนะครับ ถ้าเอาบักมูมาใส่นะครับผมว่าเจียวเลยนะครับพด อันนี้ไปนำให้คุ้มดินนะครับ เอาบักมูเอาบักทั่วนะครับ ก็ปีมาใส่นะครับ นะครับ ข้างวัดนะครับ ผู้ใดจะสนใจนะครับผู้ใดสนใจก็เขาเยี่ยมชมเพิ่น ของสวนเพิ่นใจดีครับ คนดูแลก็ใจดีครับ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นฝีมือ ลุงเหียนชัยนะครับลุงเหียนชัย ปลูกมีประสบการณ์นะครับ เขาก็จองไปอีกหลายสวนนะครับ จองไปให้ไป วางระบบน้ำนะครับแล้วก็ไปปลูกนะครับ ออกแบบนะครับเพิ่นก็ออกแบบว่าตรงยกโคกแบบนี้นะครับ ยกโคกแบบนี้ แต่จะเอาหลังเตามันก็จะเดินระบบน้ำยากนะครับการดูแลจัดการก็สิยากนะครับ ผมว่าจะ ลากจะเดินดีๆครับเพราะดินมันหลวมนะครับ เป็นหนาดินขึ้นมาเลยนะครับ แต่ทีนี้หลากยางหลากยางนะครับผมว่ามันจะเจริญเติบโตดีๆนะครับ แต่ช่วงนี้ขึ้นไปน่าจะเป็นต้นสามร้อยห้าสิบนะครับ เพิ่นซื้อหลายเพิ่นเขาก็ลดราคาให้นะครับ จากสี่ร้อยก็เหลือสามร้อยห้าสิบนะครับ จากต้นสองพันห้านะครับก็บ่ได้ลื่นกันแห้งนะครับ แต่เมื่อเบิ่งผลระยะยาวนะครับการเจริญเติบโตนะครับ ครับจังไดก็สนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับท่านไหนก็มาเยี่ยมชมสวนผู้ใดเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ